ไหนลงไหนดีเนี่ย
พาวเวอร์เลย อ๋อพี่ไม่ได้ติดตามนะโทษที
มีนะตีหนึ่ง
ทีหนึ่ง บนหัว มันลงยาวสองตัว
โอเคพี่
มันลงยาวซ้ายสองตัวสามตัว สี่ตัวเลยเต็มเลยยาวหมดเลยเดี๋ยวพี่ลงยาวกับมันนะ
โอเคพี่
เห็นไหม คนดูดมาให้แล้วโอ้โห กิน
น็อกหนึ่ง
กิน
เฮ้ย
สวยเหลือสองตัว
เดี๋ยวบัฟเลยก่อน
มองฝั่งนี้หรือห้องนี้
เดี๋ยวบัฟเลยเดี๋ยว อุ้ยเอา
เฮ้ย
ก่อน
ไปก่อน
ต่อหน้าพี่
มันประมาณนี้
มันเหลือตัวเดียว เจ็บมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่มีเลือด
อีกตัวหนึ่งไม่มีปืน
มันออกเหรอ
มีแบบเนี้ย
เออ
เออ
ดูเลือดพี่ดิ
ไม่กินหรอ แต่มาอยู่ใช่ไหม ก็ผมไม่ชินนะ
มันหาปืนไม่ได้
เพราะว่ากินก้อนกิน
reset reset
Thank you.
ขอบคุณค่ะ ฝากเพื่อนชุบหน่อย
แม่งมันถมหาพี่สองตัวอะไรเมื่อกี้
Thank you.
เพื่อนมันน็อกตัวหนึ่ง
ไม่มีเลือดเลยอะ
และ debuff ก่อนและเติม debuff แล้วก็ไปทำงาน
มันจะเอามีดไปเฉาะหัวนะเมื่อกี้
อย่าไปวิ่งเข้าหามันนะนู่น จะได้เคยเจอยัง
ยังเอาเลยนะ
มีดอ่ะโอ้โห แรงกว่า sniper อีกนะมีดอ่ะนัดเดียวแบบเออชึกเดียวนี่คือแบบ โดนมีดเหรอ เออใช่ใช่ถ้าวิ่งสวนทีเดียวปึ๊กนี่ล้มเลยนะ
โคตรแรง
ฝั่งบ้านปูมีฝั่งนั้น คนเหรอ
คนคน
ฝั่งไหน
Someone has been here.
ฝั่งไอ้ข้างบนเหรอนน
ไม่ใช่คน
อ้าว
บอท
ธงอินเดียด้วยนะเนี่ย
เอ้าทำไมหนูเห็นสองตัววะ
ไม่มียาเลยสักก้อนว่ะ
前方に敵がいるよ。
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมัน ลั่นจะแน็ก
Watch out!
ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะนน
โอเค
Watch out!
เอาไป
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนโดน
Attack the mark!
ใกล้ๆเลยอะ
เออ
D B M C
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ก็หนูบอกแล้วนู่น ไม่เห็นสองตัว
เอ้าน็อกแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวนี้ไปจุดแล้วมันจะทิ้งของทำไม
ดันตุ๋ยเพื่อน ผมขึ้นไปผมตกใจหมดเลย
นั่นไง
<laughs> ผมก็คิดว่าก็ไปไหนแล้ว
ไม่ได้ฮาเลยนะฮาเสียงหัวเราะเลย
ครับผม ฝากช่องได้ไหมครับพอดี
ได้ครับผม
ทำคลิปลง YouTube ครับผม
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ฝากเลยครับผมเดี๋ยวไปติดตามครับผม
ครับฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเอาคืนครับ
โอเค
<laughs>
ฝากกับ แฟนแฟนเพจ ใน TikTok ไหมครับตอนนี้คือ
I'm recalling a teammate.
live stream อยู่
ไอ้ยะ ครับผม
Thanks.
อืมขอบคุณครับ
มี อยู่ปะ
ตอนแรกมันยิงฝั่งนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยกูว่าละเห็นปะ
Watch out!
นั่งลงโอตีนั่งลงลูก
ใช่พี่
หน้าพี่ หลังกำแพง
เดี๋ยว
อืม
มาดิ
Watch out!
ตรงนี้ ล่างตี
เฮ้ยหน้าเพื่อนอ่ะ มันไปชุบอ่ะ หน้าพี่อ๋อมีตัวอยู่ใช่ไหม
หนีไปได้หนีไปได้
ใช่ใช่
มันไปชุบอ่ะ
พม่า
อืม
มีสองหัวมัน เชื่อเชื่อเอื้อ
ตัดผมให้
นี่ปาดคอแม่งเลย
ตัด โอ้ตัดผมได้ไหมเพื่อนตัดผมเฉย
อืมได้ได้เพื่อนปาดคอมาแล้วเพื่อน
ๆโอ้โห
มันไปชุบฝั่งไหนอ่ะเมื่อกี้มันตายป่ะมันไม่ตายเนี่ย
前方に敵がいるよ。
นอกอยู่
ไม่ตายครับ
อ๋อโอเคพี่ เฮ้ย
เอ้าหมดตี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้บอท
อ๋อ เพื่อนมันต้องอยู่ใกล้ๆพี่แน่ว่ะน้องนนท์
มันเหลือตัวเดียวนี่
เมื่อกี้พี่วิ่งมาปุ๊บมันโผล่หัวมายิงพี่เลยอะกำแพงแต่มันไม่คมไหม
อืม มันไม่ได้รับมีดมาก่อนนะเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ถ้ามันรับมีดมาเนี่ยผมน่าจะตายแล้ว
อือหือ น่าจะด้วนนะเพื่อน
เฮ้ย หมายถึงแขนนะ
เพื่อนเพื่อน
เอาเงียบเลย
เพื่อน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 
<laughs>
เฮ้ยมีตัวกระโดดมีตัวกระโดด
เงียบอะไรหรอคะ ทุกคน
ทางไหนไอตัวนั้นเหรอตัวเดิมปะ เอ้าตัวเดิม
ว้าว
ใช่ใช่ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้ตัวนึง
ขอมา
ว้าว
พี่ออกขวายิงให้ เพื่อนมันต้องอยู่บ้านชุบนี้เลยแน่นอน
มัน ใช่บ้านชุบมีตัวแล้วก็เห็นไหมหลังคาเห็นไหม
มันต้องมาหลบฝั่งพี่แน่
เฮ้ย
ถูกมากเลย
ไหนวะเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
<laughs> ระวังฮะ